สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะคะ มื้อนี้อ้อยก็จะพามาชมบรรยากาศตอนเช้า แล้วก็จะพามาชมการคัดต้นส่งลูกค้านะคะ ที่ลูกค้าสั่งออนไลน์เนาะ พี่เอแกจะส่งออเดอร์มาให้นะคะ ว่ามื้อนี้มีจักกล่องเสียอ้อยก็จะมาคัดต้น แล้วก็เตรียมแพ็คส่งลูกค้านะคะมื้อนี้ก็มีสองกล่องเนาะจ้า สองกล่องอีกแล้วเมื่อวานก็สองกล่อง อ่ะเดี๋ยวจะพาไปชมค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นทุเรียนค่ะเลี้ยงแดดอีสาน100%เลยค่ะ บ้าพิกัดแปลงของเฮาตั้งอยู่ที่บ้านโคกกลางตำบลบรบืออำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม ผู้ใดสนใจอยากจะเข้ามาเบิ่งมาสอบถามเสียมาได้ตลอดนะคะ หรือว่าโทรเข้ามาก่อนก็ได้ 0970797558 เนาะ อันนี้ก็จะย้อนแสงจักหน่อยเดี๋ยวอ้อยพาไปเบิ่งต้นที่แบบเวลาคัดให้ลูกค้านะจะคัดแบบใดนะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะเป็นไซส์550 บาท ถุงเบอร์ 10จ้า เวลาคัดต้นนี่อ้อยได้แล้วสองต้น คัดต้นตรงๆ คัดต้นตรงๆ กิ่งเยอะๆเนี่ยค่ะเนี่ย จะได้แล้ว ได้แล้วสองต้น วันนี้ลูกค้าสั่งสามต้นเนาะ ไซส์ความสูงก็อยู่150 เซนโอ้สวย สวยค่ะ นี่นะคะ เป็นการคัดต้นตอนเช้าของอ้อยเอง เสร็จแล้วทั้งหมดสามต้น ต้นละ550นะคะ สูง150เซนติเมตร สวยมาก ขอบอกของจริงนี่คือแบบ อลังการงานสร้างมาก ลูกค้าเตรียมรับได้เลยจ้า ส่งอีสานกะ1 วันถึงนะคะ ส่วนภาคอื่นๆกะ2 วันถึง สนใจก็สอบถามเข้ามาได้เด้อ ขอบคุณนะคะ